เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า คำกล่าวนี้มีความหมายว่าอย่างไร สังคมคาดหวังอะไรกับเด็กๆในวันนี้ เด็กคือต้นกล้าที่พร้อมจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ เด็กเก่ง ดี และมีความสุข คือจุดหมายปลายทางที่สังคมอยากเห็น เพื่อนำพาประเทศชาติสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุข มีความรัก สามัคคี มีความเอื้ออาทร มีการศึกษา มีความปลอดภัย มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น และมีสุขภาพที่แข็งแรง เข้าใจ เข้าถึง ร่วมพัฒนา คือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานถึงแนวทางการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หากจะมีคำถามกับพวกเราเหล่าแกนนำสภานักเรียนว่า วันนี้พวกเราได้เข้าถึงสิ่งใด ได้เข้าใจอะไร และได้ร่วมพัฒนาสิ่งต่างๆแค่ไหน เหล่านี้ล้วนเป็นคำถามที่ท้าทาย และรอคอยคำตอบ จากแกนนำสภานักเรียนทุกคนที่มารวมกันณสถานที่แห่งนี้ ถึงเวลาที่เราจะมาร่วมกันค้นหาคำตอบให้กับตัวเอง เพื่อนพ้อง คุณครู คุณพ่อ คุณแม่ และให้คำตอบกับชุมชนของเราใช่หรือไม่โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเด็กๆ โรงเรียนคือห้องสมุดขนาดใหญ่แห่งแรกที่ปลูกฝังให้เราได้เรียนรู้ ได้อ่านออกเขียนได้ และโรงเรียนเป็นที่ที่เราได้เล่น ได้สนุกสนาน ได้รู้จักความรัก ความอบอุ่น ความเอื้ออาทร การแบ่งปัน ได้มีเพื่อน มีคุณครู และอื่นๆอีกมากมาย เอ ถ้าโรงเรียนมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรามากมายขนาดนี้ แล้วเราจะตอบแทนโรงเรียนของเราได้อย่างไรบ้างนะ หากโรงเรียนของพวกเราเป็นประเทศประเทศหนึ่ง เราแกนนำสภานักเรียน ก็ต้องเป็นรัฐบาลบริหารประเทศละสิ ถ้าอย่างนั้น เราก็คงต้องคิดแล้วล่ะว่า เราจะทำให้โรงเรียนของเราเป็นแบบไหน เราจะทำอย่างไร กับใคร จะทำเมื่อไหร่ ใครเป็นคนทำ และทำไปแล้วเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง เด็กๆเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า จะทำอะไรให้กับโรงเรียนบ้าง ในฐานะที่เป็นแกนนำสภานักเรียน คงมีมากมายหลายอย่างละสินะ แต่จะมีสักกี่เรื่องนาที่จะคิดเสนอ ลงมือทำ และประเมินผลความสำเร็จด้วยตัวของนักเรียนเอง วันนี้ล่ะที่พวกเราจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกัน ใครมีอะไรดีๆ เต็มที่เลยนะ แต่เรามีข้อตกลงว่าต้องเคารพกติกาตามวิถีประชาธิปไตย คือทำงานเป็นทีม มีเหตุผล เคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น ยอมรับมติส่วนรวม และแกนนำสภาทุกคน ต้องกล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ และกล้ารับผิดชอบ ถึงเวลาที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันในค่ายพัฒนาแกนนำสภาประชาธิปไตย สู่เด็กไทยทำได้อย่างสร้างสรรค์ ทั้งคิด พูด และทำ พวกเราจะไม่วิจารณ์ปัญหาสังคมที่เห็น ข่าวการเมืองที่ร้อนระอุ การซื้อสิทธิ์ขายเสียง การคอร์รัปชันในวงการการเมือง และการเหลื่อมล้ำไม่เท่าเทียมของผู้ด้อยโอกาส แต่พวกเราจะเป็นตัวแทนพร้อมยืนหยัดร่วมใจ แก้ไขและพัฒนาโรงเรียนเท่าที่เราจะทำได้ พวกเราจะยึดมั่นต่อการทำความดี แม้จะต้องปิดทองหลังพระ จะกล้าหาญในการรับผิดและรับชอบ พวกเราจะเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม แล้วการเป็นคนดีมีคุณภาพจะทำอย่างไรล่ะ คิดแล้วก็คิดให้เป็นสิ สภานักเรียนมีหน้าที่ต้องคิด คิดแล้วเราจะได้รู้ว่า รอบรั้วโรงเรียนของเรามีปัญหาและสิ่งดีๆอะไรอยู่บ้าง และเราก็คิดต่อไปว่าปัญหานั้นน่ะ มันมีสาเหตุจากอะไร ใครคือคนที่เกี่ยวข้องจะช่วยแก้ปัญหานั้น และตัวเราเองจะมีส่วนร่วมอะไรได้บ้าง ถ้าคิดไม่ออกล่ะ คุณครูไงล่ะ คือคนที่จะให้คำปรึกษากับเรา คุณพ่อ คุณแม่ก็ใช่นะ คุณลุงอบต.ก็ได้นะ คุณลุงเทศบาลก็อีกคนหนึ่ง เอาล่ะ พวกเราแกนนำสภานักเรียน เรามาร่วมจับมือกัน พัฒนาการคิดให้เป็น ตั้งประเด็นให้ชัดเจน มุ่งสู่เกณฑ์มาตรฐานเป็นจุดหมายปลายทาง เราคือพลัง เราคือผู้สืบสาน เราคืออนาคต และเราคือต้นกล้าแห่งความหวัง อนาคตของโรงเรียนอยู่ในอุ้งมือของเราแล้ว มาร่วมประกาศเจตนารมณ์นำสภานักเรียนสู่การพัฒนาตามวิถีประชาธิปไตย เป็นแกนนำสภานักเรียนที่เข้มแข็ง พร้อมประสานความร่วมมือกับทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของเพื่อนนักเรียนทุกคน ร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียนให้เป็นที่ยอมรับ และสังคมกล่าวขานถึงพวกเราว่า เราคือต้นกล้าพันธุ์ดี พร้อมเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง และมีความภาคภูมิใจในวิถีประชาธิปไตย เราพร้อมแล้ว ที่จะก้าวเดินจากแกนนำสภานักเรียน สู่เด็กไทยทำได้ในโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ